สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือ What's Up España นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับผมมาร์คสุรเดช สันติเลิศประพบนะครับ รายการของเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาโดยประมาณครับ ในกล่อง ที โอ ที ไอ พี ที วี นะครับ ทางช่อง ที โอ ที Sport วัน หรือว่าช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ คุณผู้ชมครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ที โอ ที Sport วัน นะครับสำหรับรายการ What's Up España ครับ ซึ่ง ในสัปดาห์นี้ครับเราเพิ่มความยาวของเนื้อรายการนะครับเป็น หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆครับเพื่อที่จะติดตามฟุตบอลสเปนกันแบบเต็มอิ่มเลยนะครับในช่วงแรกผมจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจก่อนนะครับของวงการฟุตบอลจากแดนกระทิงดุนะครับซึ่งข่าวแรกนั้นถือว่าเป็นข่าวที่ฮือฮาไม่น้อยครับเมื่อมีรายงานออกมาว่าอิสโก้สามารถย้ายทีมได้นะครับถ้ามีทีมไหนทุ่มค่าตัวให้กับเขา สามสิบ ล้านปอนด์ มีรายงานจากสเปนครับว่ามาลาก้าอาจจะต้องสูญเสียดาวรุ่งอย่างอิสโก้ไปก็ได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ครับถ้าสมมุติว่ามีทีมที่มาพร้อมกับข้อเสนอ สามสิบ ล้านปอนด์นะครับในการที่จะดึงตัวกองกลางดาวรุ่งของมาลาก้าและก็วงการฟุตบอลสเปนคนนี้ไปร่วมทีมนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมาลาก้าเองก็อาจจะยังไม่ได้เรียกว่า ตอบรับอย่างชัดเจนนะครับว่าพวกเขาอยากจะขายอิสโก้ออกไปจริงหรือไม่แต่ว่านักข่าวก็มีการคาดการณ์กันครับว่าด้วยปัญหาทางด้านสภาพคล่องทางด้านการเงินนะครับซึ่งมาลาก้านั้นประสบปัญหามาตั้งแต่ช่วงก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาครับทำให้มีแนวโน้มสูงนะครับว่าอาจจะต้องเสียดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีผู้นี้ออกจากถิ่นของตัวเองไปนะครับสำหรับอิสโก้นั้นจริงๆปีนี้เป็นปีที่เขากำลังพัฒนาผลงานการเล่นมาได้อย่างดิบดีเลยทีเดียวครับแต่ว่าถ้าต้องย้ายทีมนะครับน่าจับตามองเหมือนกันว่าจะเป็นทีมในสเปนด้วยกันเองหรืออาจจะเป็นทีมจากอังกฤษนะครับหรืออิตาลีเองที่พร้อมที่จะกระชากตัวเขาไปร่วมทีมนะครับพูดถึงมาลาก้ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมก็คือในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้านะครับมาลาก้าเองเนี่ยตอนนี้กำลังคู่อันดับที่สี่อยู่ซึ่งเป็นอันดับที่จะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจริงอยู่ครับแต่ว่า สมมุติว่าถ้าพวกเขาได้ไปนะครับในฤดูกาลหน้าเนี่ย พวกเขามีปัญหาครับในเรื่องของกฎทางด้านการเงินซึ่งยูฟ่านั้นมีการระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าสโมสรซึ่งมี ตัวเลขติดลบเนี่ยนะครับตัวแดงอยู่เนี่ยจะหมดสิทธิ์ลงเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปนั่นทำให้มาลาก้าอาจจะต้องยอมปล่อยผู้เล่นดาวดังออกไปครับอิสโก้คือหนึ่งในนั้นนะครับเรามาต่อกันที่ข่าวของเซลตาบิโก้ครับทีมดังจากถิ่นบาไลดอสนะครับล่าสุดมีข่าวว่าปลดกุนซือปาโกเอเลล่ากุนซือวัย ห้าสิบเก้า ปีเรียบร้อยแล้วครับ เซลตาบิโก้นั้นอยู่ในอันดับ สิบแปด นะครับในตารางคะแนนยังอยู่ห่างจากโซนปลอดภัยอยู่ สี่ คะแนนด้วยกันครับและหลังจากเกมที่แพ้ต่อเคตาเฟ่ไปนะครับคุณผู้ชมก็ทำให้มีรายงานว่าทางสโมสรเนี่ยได้สั่งปลดเทรนเนอร์วัย ห้าสิบเก้า ปีครับปาโกเอเลล่าออกจากถิ่นบาเลดอสเรียบร้อยแล้วนะครับผลงานของเซลตาในฤดูกาลนี้ไม่ดีนะครับแล้วนี่อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนะครับมีสิทธิ์ที่จะตกชั้นเหมือนกันเพราะว่าในลีกสเปนนั้นเอาตกชั้นอันดับ สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ นะครับเซลตาเองก็เคยมีโอกาส ขึ้นไปเล่นถึงแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วแล้วก็เคยตกชั้นไปแล้วครับเป็นทีมที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยคงเส้นคงวามากนักนะครับการปลดเอเลล่าครั้งนี้ทางบอร์ดบริหารเองก็มีการแต่งตั้งอดีตกุนซือของแอตเลติโกมาดริดนะครับอาเบลเรซิโนเข้ามาคุมทีมแทนครับซึ่งเรซิโนเองก็ถือว่าเป็นกุนซือซึ่งอาจจะไม่ได้ว่ามีประสบการณ์อะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็เคยผ่านทีมใหญ่อย่างแอตมาดริดมาแล้วครับเซลตาบิโก้ก็หวังว่าเรซิโนจะช่วยให้เซลตานั้นรอดตกชั้นได้สำเร็จนะครับก็ต้องดูกันต่อนะครับอีกประมาณ สิบ กว่านัดเท่านั้นเองครับสำหรับลาลิก้าฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม นะครับข่าวต่อไปครับไปดูเรื่องราวของริคาโดกาก้านะครับกาก้านั้นออกมาอ้อนวอนเทรนเนอร์ก็คือโชเซ่มูรินโญ่ว่าอยากจะลงสนามมากกว่าที่ผ่านมา ริคาโดกาก้าครับ playmaker ชาวบราซิเลียนนะครับ playmaker คนสำคัญของทีมเรอัลมาดริดครับออกมาเรียกร้องขอโอกาสที่จะลงสนามนะครับในการเล่นในกับทีมราชันชุดขาวโดยเขาวิงวอนไปถึงตัวเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสก็คือโชเซ่มูรินโญ่ครับว่าต้องการจะลงสนามมากกว่านี้หลังจากที่ในซีซั่นนี้นะครับโอกาสในการลงสนามนั้นน้อยมากครับโดยคนที่มีโอกาสลงเล่นมากกว่าเขานะครับแล้วก็อยู่ในตัวเลือกของมูรินโญ่เนี่ยก็คือเมซุตโอซิลนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ผลงานดีอีกคนหนึ่งที่เข้ามาเสริมทีมในซีซั่นนี้แล้วก็เข้ามาเบียดโอกาสลงสนามของกาก้าก็คือลูก้าโมดริชครับซึ่งในทีมราชันชุดขาวนะครับฤดูกาลนี้ก็เรียกว่าผลงานอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ในตำแหน่งกองกลางเนี่ยทีมมีผู้เล่นฝีเท้าดีๆนะครับอัดแน่นอยู่เต็มไปหมดเลยซึ่งระบบการเล่นที่โชเซ่มูรินโญ่เลือกใช้เนี่ยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็อาจจะทำให้ตำแหน่งการเล่นของกาก้าเนี่ยไปทับกับทั้งโมดริชไปทับกับทั้งโอซิลนะครับแล้วก็รวมถึงซูเปอร์สตาร์คนสำคัญอย่างคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับก่อนหน้านี้ มีข่าวนะครับว่ากาก้าเนี่ยอาจจะกลับไปที่เอซีมิลานนะครับในอิตาลีซึ่งเป็นอดีตทีมเก่าของเขาแต่ว่าสุดท้าย ความสนใจของมิลานเองก็ จบไปครับหลังจากที่มิลานเนี่ยไปคว้ามาริโอบาโลเตลลี่มานะครับน่าจะทำให้เงินของมิลานเองหมดด้วยครับก็ต้องดูว่าจบฤดูกาลนะครับมิลานจะกลับมาพร้อมกับข่าวลือแล้วก็ข้อเสนอที่จะดึงกาก้ากลับไปเล่นที่ถิ่นรอสโซเนรี่อีกครั้งหรือเปล่านะครับที่ซานซิโร่นะครับในส่วนของข่าวต่อไปครับคุณผู้ชมครับเราไปดูเรื่องราวของราดาเมลฟาลเกานะครับหัวหอกทีมชาติโคลัมเบียหัวหอกคนเก่งของแอตเลติโกมาดริดล่าสุดตกเป็นข่าวว่ากำลังฝึกเรียนภาษาอังกฤษอยู่ ราดาเมล ฟาลเกาครับหัวหอกตัวสำคัญของทีมแอตเลติโกมาดริดนะครับซึ่งล่าสุดนี้ก็ทำไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตูนะครับในซีซั่นนี้จากการลงเล่น ยี่สิบเจ็ด เกมจากทุกรายการนะครับมีการเปิดเผยมาว่าฟาลเกาตอนนี้ไปแอบเรียนภาษาอังกฤษอยู่ครับเชื่อว่าคงจะไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในการพูดคุยในชีวิตประจำวันที่สเปนแน่นะครับก็มีข่าวมาก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาลแล้วว่ามีทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลนะครับรวมถึงเชลซีด้วยครับที่อยากจะได้ตัวหัวหอกคนนี้นะครับไปเล่นให้นะครับแต่ว่าการฉีกสัญญาของฟาลเกาเนี่ยค่าตัวของเขาครับในการจะซื้อออกจากสัญญาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับก็ต้องดูว่าจะมีทีมจากอังกฤษทีมไหนที่พร้อมที่จะทุ่มค่าตัวให้กับฟาลเกาคนนี้หรือเปล่านะครับล่าสุดนี้ก็รั้งอันดับที่สามในส่วนของดาวซันโวอยู่นะครับอันดับหนึ่งยังเป็นเลโอเนลเมสซี่อยู่นะครับอันดับสองก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดฟาลเกาเองหายเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังแล้วกลับมาลงเล่นนัดที่ผ่านมาก็สามารถที่จะมีชื่อเป็นคนทำประตูได้ด้วยครับก็ยืนยันได้เลยว่าใน ฤดูกาลนี้นะครับฟาลเกาเองก็น่าที่จะมีโอกาสที่จะทำประตูลุ้นแข่งกับโรนัลโดแล้วก็เมสซี่เพิ่มอีกนะครับ มาถึงข่าวต่อไปครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องราวของซินดีนซีดานนะครับอดีตซูเปอร์สตาร์คนดังของวงการลูกหนังนะครับแล้วก็รวมถึงสตาร์คนดังของเรอัลมาดริดด้วยครับล่าสุดมีข่าวว่าเขาสนใจนะครับที่อยากจะเข้าไปทำงานเป็นโค้ชของทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีของอดีตต้นสังกัดเก่าเรอัลมาดริด มีการเปิดเผยครับจากทีมเรอัลมาดริดนะครับหรือว่าราชันชุดขาวครับว่าซินาดีนซีดานนะครับหรือว่าเจ้าซิซูเนี่ยซึ่งปัจจุบันกำลังไปอบรม license โค้ชอยู่เนี่ยนะครับสนใจที่อยากจะขอโอกาสจากทางตัวประธานสโมสรนะครับฟลอเรนติโนเปเรสในการกลับมาทำงานครับแล้วก็จะเป็นโอกาสครั้งแรกของเขาด้วยครับที่จะพลิกบทบาทของตัวเองนะครับจากการเป็นอดีตนักฟุตบอลมานั่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคนะครับแล้วก็จะไปจับงานทางด้านโค้ชแบบเต็มตัวซึ่งถ้าเขาได้มาประเดิมคุมทีมชุดไม่เกิน สิบแปด ปีของมาดริดจริงๆนะครับก็จะมีโอกาสได้ทำงานกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขาเองของเขาเองด้วยนะครับนั่นก็คือ เอนโซซีดานนะครับเอนโซเนี่ยก็คือ ชื่อที่ซีดานเนี่ยตั้งให้ครับจากความที่เขาชื่นชมในฝีเท้าของเอนโซฟรานเชสโคลีอดีตดาวเตะของโอลิมปิกมาร์เซย์แล้วก็เป็นอดีตซูเปอร์สตาร์คนดังเจ้าชายลูกหนังของทีมชาติอุรุกวัยในอดีตนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับซีดานมีทุกอย่างพร้อมหมดทั้งชื่อเสียงของเขานะครับแล้วก็ความน่าเชื่อถือสมัยที่เป็นผู้เล่นนะครับถ้าได้มาคุมทีมเยาวชนจริงๆไม่แน่ครับในอนาคตเราอาจจะได้ยินชื่อเอลเทรนาดอร์หรือว่าเทรนเนอร์ชุดใหญ่ของมาดริดเป็นชื่อของซีดานก็ได้นะครับนั่นก็คือช่วงแรกของเราในการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ What's Up España คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามกันได้ครับทางกล่อง ที โอ ที ไอ พี ที วี นะครับหรือว่า ที โอ ที Sport วันนะครับช่อง ที ที Sport วัน ช่องหมายเลขหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเราออกอากาศแบบนี้จันทร์ถึงศุกร์นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะครับผมอยากจะย้ำสำหรับช่องทางอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยืนยันนะครับเรื่องความคมชัดของสัญญาณภาพเนี่ยเป็นทีวีระบบสัญญาณภาพอินเทอร์เน็ตในระบบ เอช ดี นะครับลูกค้าของ ที โอ ที อยู่แล้วก็สามารถที่จะติดต่อรับกล่อง ที โอ ที ไอ พี ที วี นี้ได้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อที่ศูนย์ของ ที โอ ที ได้เลยนะครับอยู่แถวแจ้งวัฒนะนี่เองนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับผมมีเบรกสองที่น่าสนใจอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของไฮไลท์การแข่งขันจากสัปดาห์ที่ยี่สิบมีหลายเกมที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมรายการในช่วงที่สองกันต่อครับ